กระสือเป็นผีชนิดหนึ่งเชื่อกันว่า สิงสู่อยู่ในร่างของคนเพศหญิง ซึ่งโดยมาก มักจะเป็นยายแก่ ชอบรับประทานของสดของคาว มักออกหากินเวลากลางคืน และไปแต่หัวกับตับไตไส้พุง ร่างกายทิ้งไว้ที่บ้าน เวลาไปจะเห็นเป็นดวงไฟโต มีแสงสีแดง แต่ส่วนมาก จะเห็นเป็นแสงสีเขียว เรืองวาม โดยจะเริ่มออกหากินตั้งแต่เวลาหัวค่ำ ไปจนทั้งคืน และจะกลับเข้าร่างในเวลาใกล้รุ่ง เวลากลางวัน จะมีลักษณะ ร่างกายเหมือนคนทั่วไป แต่มีพฤติกรรม หรืออาการแบบแปลกๆผิดปกติ ไม่ชอบสบตาคน ชอบอยู่เงียบๆไม่พูดจากับใคร ชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว บ้างก็ไม่ชอบแสงสว่าง กระสือ เริ่มมีมาตั้งแต่สมัยใดก็ยังไม่เป็นที่ทราบ ซึ่งคนในสมัยโบราณมักจะเรียกว่า ผีลากไส้ และต่อมาจึงเรียกว่า กระสือ หรือผีกระสือ ในสมัยปัจจุบันนี้ ผู้ที่เป็นกระสือนั้น มักจะเป็นผู้ที่บูชาไสยศาสตร์มนต์ดำ เดรัจฉานวิชา แต่ทำผิดข้อห้าม จนกลายเป็นกระสือไปในที่สุด ปกติแล้ว กระสือจะไม่ทำร้ายคน ว่ากันว่า เมื่อกระสือออกหากินเวลากลางคืนแล้ว เมื่อพบกับคน ก็จะลอยหนีหายไป ถ้าหากคนทำให้กระสือเกิดความไม่พอใจ โกรธ กระสือจะมีความแค้นอาฆาตพยาบาท เมื่อกระสือได้ชำระแค้นคนคนนั้นแล้ว ก็จะอยู่ที่ว่า จะแค่บาดเจ็บ หรือถึงขั้นเสียชีวิต ใครคลอดลูกใหม่ๆ กลิ่นสดของคาวเลือด จะชักนำให้ผีกระสือ มากินตับไตไส้พุงของหญิงที่คลอดลูก หรือของทารกที่คลอดนั้น เหตุนี้ชาวบ้าน จึงมักจะเอาหนามพุทรา สะไว้ที่ใต้ถุนเรือน ตรงที่มีร่องมีรู เพื่อป้องกันไม่ให้กระสือเข้ามา เชื่อกันว่า กระสือกลัวหนามจะเกี่ยวใส่ นอกจากของสดของคาวแล้ว กระสือยังชอบของโสโครก เช่นอุจจาระเป็นต้นเมื่อรับประทานแล้ว เห็นผ้าของใคร ตากทิ้งค้างคืนไว้ ก็จะเข้าไปเช็ดปาก ผ้านั้นก็จะปรากฏเป็นรอยเปื้อนดวงดวง ถ้าเอาผ้านั้นไปต้มกระสือก็จะรู้สึกปวดแสบปวดร้อนปากทนไม่ไหว จนต้องมาขอร้องไม่ให้ต้มต่อไป กระสือนั้นเมื่อเจ็บจวนจะตาย ก็ไม่ตายเด็ดขาด และจะต้องคายน้ำลายของตน ถ่ายเข้าปากของลูกหลานคนใดคนหนึ่ง ไว้ให้สืบทายาท เป็นกระสือต่อ ตนจึงจะตายได้ โดยไม่ต้องทุกข์ทนทรมานอีกต่อไป การปราบกระสือนั้น ไม่สามารถไล่ผี ที่มาสิงสู่ออกจากร่างเหยื่อได้ ว่ากันว่า วิญญาณนั้นได้หยั่งลึก ลงในใจของคนคนนั้น ซึ่งสังเกตได้ว่า เป็นการหยั่งลึก ในขั้นที่วิญญาณกายทิพย์ สามารถบังคับให้ร่างกาย กายหยาบ ของผู้ถูกสิงนั้น อยู่ในสภาพที่วิปลาส ผิดธรรมชาติได้อย่างไม่น่าเชื่อ การถอดหัว และอวัยวะภายในหลุดออกจากร่างกาย รวมถึงการลอยตัวอยู่ในอากาศ ร่างกายของคนคนนั้น เมื่อถูกวิญญาณร้ายบังคับให้ทำ ในสิ่งที่ หากมนุษย์ธรรมดาทำแล้วเสียชีวิต ก็เท่ากับว่า กายนั้นเป็นร่างกายที่ไร้สิ้น ซึ่งความเป็นมนุษย์ เป็นร่างกายเสียหาย และยังคงมีชีวิตอยู่ได้โดยอำนาจของวิญญาณภูตผีกระสือ ที่อยู่ในร่างเท่านั้น ถึงแม้กระสือจะถูกไล่ออกจากร่างไปแล้ว แต่ร่างกายนั้น ก็ไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างคนปกติ ดังนั้น การจะปราบกระสือ ก็เท่ากับต้องฆ่าคนคนนั้นไปด้วยเลย บางท้องที่กล่าวว่า กระสือชรา เมื่อมีการถ่ายทอดความเป็นกระสือสู่ลูกหลานรุ่นต่อไปแล้ว ตนเองจะมีชีวิตอยู่อีกไม่นาน ก่อนจะเสียชีวิตในสภาพที่ หัวกับอวัยวะภายในหลุดออกมาจากตัว ซึ่งเป็นผลพวงจากการถูกวิญญาณร้ายบังคับให้แยกออกไปหากิน เมื่อครั้งยังมีกระสืออยู่ในร่าง เมื่อถ่ายทอดกระสือออกจากร่างไปแล้ว หัวกับตัวก็ไม่สามารถ เชื่อมต่อติดกันได้อีกต่อไป